ยึดรถกระทืบเด็กที่สน.ราษฎร์บูรณะ ตกลงใครผิด สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็กรณีวัยรุ่นนะครับมีการถ่ายคลิป อ้างถูกตำรวจทำร้ายถูกลากเข้าไปกระทืบในป้อม นะโดยวัยรุ่นก็อ้างว่าช่วงเกิดเหตุนะครับวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา พวกตนมีการขับรถนะครับผ่านจุดตรวจที่ป้อมวัดสน ถูกจราจรโบกเรียกให้หยุด หลังจากตรวจพบว่าไม่สวมหมวกกันน็อกและก็ไม่มีใบขับขี่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมีการตรวจสอบทราบว่าเด็กไม่ใช่เจ้าของรถ นะครับจึงมีการตามเจ้าของรถมานะ ทีนี้หลังจากเจ้าของรถมานะครับก็มีการมาแสดงเอกสารแต่เจ้าของรถก็ไม่มีใบขับขี่ด้วยนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จึงมีการจะยึดรถ โดยให้อส.หรืออาสานี่แหละขับรถจะไปที่สถานีตำรวจราษฎร์บูรณะ เจ้าของรถจึงมีการไปขวาง นะฮะหลังจากขวางทางจราจรก็จึงมีการลากเข้าไปในป้อมแล้วเพื่อนนะจึงมีการถ่ายคลิป มีการตุบๆตับๆชุลมุนพลวันก็ไม่รู้ว่าเป็นการทำร้ายหรือเป็นการจับใส่กุญแจมือ แต่ภายหลังก็มีการมาโชว์บาดแผลนะฮะแผลช้ำตามคอตามแขนตาม ข้อมือตามหลังนะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าบอกเฮ้ยถ้ากรณีว่าจราจรจับ นะเขามีอำนาจในการที่จะยึดรถไหม แล้วเกิดมากรณีตุบตับกันอย่างเงี้ยตกลงเฮ้ยใครผิดใครถูก หลายคนงงนะฮะสอบถามพี่อานนท์เข้ามาหลายคนงง ซึ่งในเรื่องนี้ถ้าเราจะมามองกันดีๆนะฮะว่าใครผิดใครถูกเบื้องต้นเราต้องมาดูก่อนนะฮะว่าในความผิดตามที่มีการจับกันในครั้งนี้มีอำนาจในการยึดรถไหมแต่ตรงนี้ข้อเท็จจริงยังมีการออกมาแถลงกันนะฮะผู้กำกับก็บอกว่าอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบมีพฤติการจะแข่งรถจึงมีการนำรถไปเก็บรักษาซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ว่าในช่วงเกิดเหตุน่ะ มีการแจ้งข้อหาอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆเรามาดูหลักกฎหมายนิดนึงว่า กรณีว่าไม่มีหมวกกันน็อกแล้วก็ไม่มีใบขับขี่นะฮะรวมถึงไม่มีคู่มือสมุดติดอยู่ในรถก็ช่าง ในเรื่องนี้เคยมีการสู้กันมาแล้วนะครับที่ ตำรวจภูธรภาค 7 เหตุการณ์เกิดที่จังหวัดนครปฐม มีการร้องเรียนจราจรมีการยึดรถในข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกและไม่มีใบขับขี่รวมถึงไม่มีเล่มคู่มือติดรถไว้นะฮะ ทางผู้ร้องเรียนจึงมีการร้องเรียนว่าเป็นการยึดรถโดยไม่ชอบโดยผู้ร้องเรียนก็ร้อยตรีไพศาลอิสลางกูลนะครับเป็นหนังสือร้องเรียนที่ 0062397/612 ลงวันที่ 5 มิถุนายน 2560 เรื่องนี้เลยนะฮะเรื่องนี้เลย สุดท้ายนะฮะทางภาค 7 นะผู้บัญชาการภาค 7 มีคำสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวน จึงวินิจฉัยว่า อำนาจการยึดรถตามพรบจราจรทางบกนะครับไม่ได้ให้อำนาจในการยึดไว้แต่ถ้าทางจราจรจะอาศัยอำนาจการยึดรถ ในระเบียบของตำรวจที่ไม่เกี่ยวกับคดีในข้อที่ 9 บทที่ 9 การปฏิบัติในการเกี่ยวกับรถของกลางนะฮะจะต้องเป็นกรณียึดได้กรณีที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน หรือมีพฤติการเชื่อว่ามีการปลอมแปลงป้ายทะเบียนจึงจะมีอำนาจในการยึดถ้าอาศัย ในระเบียบตัวนี้ นะครับจึงจะมีอำนาจในการยึดรถไปเก็บไว้เพื่อตรวจสอบ แต่ถ้ากรณีไม่มีพฤติการหรือเขาติดป้ายอยู่ก็ไม่มีอำนาจในการยึดนะ ทีนี้ในเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะและตกลงเขาใช้อำนาจตัวไหนในการยึดในเมื่อระเบียบตัวนี้ไม่ให้อำนาจไว้ เราก็ต้องมาดูนะฮะจะมีคำสั่งคสช.อีกตัวหนึ่ง ที่ผู้กำกับพยายามออกมาแจ้งข้อหาอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ มีพฤติกรรมในการเด็กที่จะแข่งรถ เขาใช้อำนาจตรงนี้ตรงที่ว่าเขาพยายามอ้างว่า มีคำสั่งคสช.นะฮะเป็นคำสั่งที่ 46/2558 ข้อ 1 กรณีมีการรวมกลุ่มมั่วสุมและมีพฤติการจะนำไปสู่การแข่งรถ ในวรรค 2ให้เจ้าพนักงานมีอำนาจในการยึดรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ไปเก็บรักษาไว้เป็นในเวลาไม่น้อยกว่า 7 วัน อันนี้มีอำนาจในการยึดแน่ แต่ในส่วนของเรื่องส่วนควบนะฮะหนึ่งเรื่องส่วนควบถามว่ามีอำนาจในการยึดไหมที่ผู้กำกับอ้างส่วนควบไม่ครบจะเอาไปเก็บรักษาไว้ ในเรื่องส่วนควบไม่ครบนะฮะก็มีกำหนดไว้ตามพรบจราจรมาตรา143ทวิ นั่นคือกรณีรถมีสภาพไม่สมบูรณ์ตามมาตรา6และมาตรา10ก็มีอำนาจในการที่จราจรจะมีอำนาจสั่งเป็นหนังสือให้ระงับการใช้รถดังกล่าว นั่นคือสั่งเป็นหนังสือนะฮะไม่ใช่ยึดรถเอาไปเก็บรักษาไว้ ดังนั้นกรณีเคสนี้นะฮะที่เกิดขึ้น ถามว่ามีอำนาจในการที่จะจับเด็กไหมตุบตับเด็กไหมใส่กุญแจมือไหมก็ต้องมาดูว่าเขามีอำนาจในการที่จะยึดรถหรือยัง นะถ้ากรณีว่าเขามีอำนาจในการที่จะยึดรถ แล้วเด็กไปขัดขวางวัยรุ่นไปขัดขวางไม่ให้เอารถไปนั่นคือคุณจะโดนต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะฮะเขามีอำนาจในการจับคือจับความผิดซึ่งหน้าตามมาตรา 78 นะฮะกรณีว่าเขาจะจับแล้วไปขัดขวางเขามีอำนาจในการป้องกันในการหลบหนีตามมาตราปวิอาญามาตรา 83 วรรคท้ายกรณีผู้ถูกจับนะฮะมีพฤติการในการที่จะหลบหนี เจ้าหน้าที่ผู้ทำการจับมีอำนาจใช้วิธีการป้องกันเท่าที่เหมาะสมทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแก่พฤติการในเรื่องแห่งการจับนั้น ก็มีอำนาจในการลุ่ม จับใส่กุญแจมือนะฮะถึงจะหลายคนก็ช่างก็ถือว่าเป็นวิธีการที่เหมาะสมในการที่จะป้องกันไม่ให้หลบหนี ดังนั้นเราต้องมาดูนะฮะมีอำนาจในการยึดรถไหม ถ้าไม่มีอำนาจในการยึดรถแล้วไปบังคับยึดรถเขา วัยรุ่นเขาก็มีอำนาจในการที่จะใช้วิธีการในการป้องกันตัวเขาคือป้องกันทรัพย์สินเขาไม่ให้เจ้าหน้าที่ในการยึดรถเข้าไป นั่นก็คือเมื่อเขาป้องกันเจ้าหน้าที่ไปจับเขาใส่กุญแจมือโดยเขาไม่มีความผิด นั่นคือเจ้าหน้าที่จะมีความผิดฐานปฏิบัติไม่ชอบ157นะฮะทำร้ายร่างกายตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา295แล้วก็หน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพตามมาตรา310และอาจจะโดนข้อหาบังคับให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการหรือจำยอมต่อสิ่งใด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา309นั่นคือจับเขาใส่กุญแจมือและขังไว้ด้วย นะ แต่ถ้ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีอำนาจนั่นก็คือเขาก็สามารถที่จะอ้างเหตุในการป้องกันการหลบหนีได้เหมือนกัน ดังนั้นเคสนี้ต้องมาดูว่าเบื้องต้น ตอนที่จับวัยรุ่นเขาแจ้งข้อหาอะไรในการที่จะยึดรถ ถ้าเป็นการยึดไม่ชอบนั่นก็คือคุณจะจับไม่ชอบทันที แต่ถ้าเกิดว่าเขามีอำนาจในการยึดรถโดยอ้างคำสั่งคสช. 46/2558 พฤติการจะนำไปสู่การแข่งรถ เขามีอำนาจไปรุ่นไปขัดขวาง เขาก็มีอำนาจในการจับตามมาตรา 78 และใช้วิธีป้องกันตามมาตรา 83 ดังนั้นต้องดูตอนยึดนะฮะว่าคุณแจ้งข้อหาอะไร นะที่จะใช้ในการยึดเพราะในการปฏิบัติในการจับในการยึดจะต้องแจ้งข้อหาให้ผู้เสียหายเขาทราบหรือผู้ต้องหาเขาทราบด้วยว่าคุณจะจับเขาข้อหาอะไรจะยึดในข้อหาอะไร เคสนี้นะฮะแถลงกันไปแถลงกันมารอข้อเท็จจริงชัดๆนะฮะถ้าเกิดว่าปฏิบัติไม่ชอบ ประชาชนหรือวัยรุ่นก็มีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีกับเหมือนผู้กำกับเขาท้า แจ้งความเลยร้องทุกข์เลยถ้าปฏิบัติไม่ชอบเราต้องมารอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าคืนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะแต่ยังไงซะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ